Ford Focus รถเก๋งสุดสปอร์ต ซื้อง่ายจัดผ่านไว 1 วันรู้ผลไปชมมาเลย สวัสดีค่ะ พบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่เต็นท์รถมือสองนะคะเพชรชมพู 8888 นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีรถเก๋งนะคะ สุดสปอร์ตมากๆเลยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะลูกค้า Ford Focus 1.5 Sport Eco นี้นะคะเป็นปี 2019 เลยนะคะ ราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้นะคะอยู่ที่ 979,000 บาทค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ขายเพียง 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดจากราคาป้ายแดงนะคะ ไปถึง 510,000 บาทเลย เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างค่ะ ตามเมย์มาเลยคันนี้นะคะ
กระจังหน้า
ตกแต่งมาเป็นรูระบายอากาศสีดำกรอบโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้าดูสปอร์ตมากๆค่ะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะและด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ นะคะแม็กแท้จากศูนย์ฟอร์ดเลยนะคะ ขอบยางให้มาที่ 17 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ มือจับประตูนะคะคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตข้างด้วยนะคะคันนี้สวยงามดูสปอร์ตมากๆนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ตกแต่งมาดูสปอร์ตมากๆนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ถัดไปนะคะเราจะชมภายในด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ และลูกค้านะคะ ก็ยังสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ ถึง 60/40 เลยนะคะ คันนี้นะคะเขาก็มีชุดเครื่องมือแม่แรงมาให้แล้วนะคะ ครบค่ะ ไหล่นะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปชมภายในตัวรถค่ะ ตามเมย์มาเลย ค่ะตอนนี้นะคะเมย์ก็เข้ามานั่งในตัวรถนะคะภายในตัวรถนะคะก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะลูกค้า เมย์นั่งนะคะก็นั่งสบายค่ะไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังนะคะก็สวยงามแล้วเขาก็ให้แอร์แบ็กมาคู่หน้านะคะ2ใบค่ะ ถัดมานะคะชมที่เครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงคันนี้นะคะเขาก็รองรับบลูทูธนะคะ FM AM USB แผ่น CD นะคะสามารถโทรศัพท์ผ่านทางบนรถได้เลยนะคะลูกค้า แอร์คันนี้นะคะก็เป็นปรับดิจิตอลนะคะก็สะดวกสบายมากๆค่ะคันนี้ หัวเกียร์คันนี้นะคะก็หุ้มด้วยหนังนะคะ สวยงามตรงคอนโซลกลางนะคะเขาก็จะมีช่องวางแก้วน้ำนะคะ2ตำแหน่งด้วยกันนะคะลูกค้า แล้วก็ยังมีช่องเก็บของด้วยนะคะ ด้านบนนะคะตอนนี้นะคะเขาก็ให้ไฟส่องสว่างมานะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ คอนโซลหน้านะคะเขาก็แต่งสีดำมานะคะ สวยงามเลยค่ะ และคันนี้นะคะเขาก็มีใบ inspection มาให้ลูกค้าด้วยนะคะการันตีนะคะว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อแน่นอนนะคะลูกค้าไว้ใจเราได้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นใบ certificate นะคะมอบให้ลูกค้าก่อนส่งมอบรถค่ะ ถัดไปนะคะเดี๋ยวเมย์จะพาไปชมห้องเครื่องค่ะตามเมย์มาเลย เป็นยังไงกันบ้างคะจากที่ได้ชมรถคันนี้ไปนะคะรถคันนี้นะคะราคาไม่แพงเลยนะคะแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะประหยัดจากราคาป้ายแดงไปถึง 510,000 บาทเลยนะคะลูกค้า คันนี้นะคะมีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าเข้ามาเลือกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้น 1.69% ดาว 0% นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะจัดไฟแนนซ์1วันรู้ผลรับรถทันทีนะคะลูกค้าซื้อได้ทุกอาชีพซื้อได้ทั่วประเทศนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็ติดต่อเมย์มาได้นะคะที่เบอร์ด้านล่างค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกับเมย์ได้ใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ